สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์พาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอทุ่งใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับอยู่กับท่านอาจารย์เศวตใช่ไหมฮะ
ครับผม
อาจารย์ครับอาจารย์นี่คือไม้ฮวงหัวลี่ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ไม้พยุงไหหลำพยุงเวียดนาม
ต้นนี้น่าจะเป็น เวียดนาม
เวียดนามใช่ไหมฮะที่อาจารย์เอามาคือเวียดนามเอามาจากที่ไหนครับอาจารย์
จาก หมู่ทุ่งสง
ศูนย์ทุ่งสงใช่ไหมฮะหงมู่ศูนย์ทุ่งสงนครศรีธรรมราช
ครับ ครับ
เป็นพยุงสายพันธุ์ถูกกฎหมาย
ครับ
มีใบรับรองสายพันธุ์ใช่ไหมฮะ
ครับได้มาครับ
โอ้ 100% นะครับมีใบรับรองสายพันธุ์นี่คือเป็นสายพันธุ์จากหงมู่ไทยแลนด์นะครับแล้วต้นนี้ท่านผู้ชมลองดูนะฮะความสูงอยู่ที่ประมาณสัก 5-6 เมตรได้นะครับ 5-6 เมตรเลยท่านอาจารย์ต้นนี้ปลูกมาเท่าไหร่ครับนานหรือยัง
2 ปี 7 เดือนครับ
2 ปี 7 เดือน2 ปี 7 เดือนโตได้ขนาดนี้เลย ก็มันมีต้นโตบ้างไม่โตบ้างใช่ไหมฮะเพราะว่าท่านอาจารย์ก็ปลูกแบบว่าปลูกเขาเรียกว่าผสมผสาน
ครับปนกันอยู่ครับ ผสมผสานครับ
เศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นะครับของในหลวงรัชกาลที่9นะครับก็คือท่านก็ มีแบบนี้ครับสอนในเรื่องของการปลูกเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยปลูกพืชแบบผสมผสานแบบนี้เนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือเราปลูกของอยู่ของกินของใช้ เหลือค่อยขาย
ใช่ครับ
แล้วสามารถที่จะพวกนั้นนะครับอยู่กินใช้ไปเรียบร้อยปุ๊บยังมีตัวนี้เสริมเข้าไปนะฮะตัวนี้เสริมได้เลยก็คือไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเขาเรียกว่าไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนคือต้นนี้นี่เอง ไม้ที่แพงที่สุดในนครศรีธรรมราชตอนนี้บอกเลยนะครับไม้ที่ราคาแพงที่สุดถ้าเทียบเวลาคุณปลูกมา10 ปีเท่ากันเนี่ย ตัวนี้มูลค่าเพิ่มสูงที่สุดนี่ก็คือไม้ฮวงหัวลี่แน่นอนแล้วถ้าถามคนจีนว่าคนจีนรู้จักไม้ฮวงหัวลี่ไหมทุกคนรู้แน่นอนอาจารย์ครับอาจารย์รู้จักไม้ชนิดนี้ได้ยังไงฮะ
ก็ติดตามตาม YouTube ครับ YouTube ของ
ครับติดตามในช่อง YouTube
ครับของคุณโต้งครับ
ครับตอนแรกเห็นทั้ง Facebook ทั้ง YouTube มีหมดทุกอย่าง
ครับเฟซบุ๊กนี่ไม่ค่อยได้ดูครับแต่ว่า
ทุกช่องทาง อ๋อดู YouTube ไปเลย
YouTube ครับ
ครับตอนนี้นะครับมีเกษตรกรปลูกทั้ง77จังหวัดอาจารย์ทุกจังหวัดในประเทศไทยไม่มีจังหวัดไหนที่ไม่ปลูกแล้วผมตามไปดูทุกจังหวัดในประเทศไทยเนี่ยการเจริญเติบโตดีมากเหมือนที่ของอาจารย์นี่เลย แต่ถ้าสมมติว่าเขาปลูกแบบจริงๆจังๆนะฮะท่านผู้ชมบอกเลยบุกจริงๆจังๆเนี่ย3 ปีโตกว่านี้แน่นอนนะครับโตกว่านี้เลยแหละแล้วก็ มันจะสวยงามเป็นทิวเป็นแถวเนี่ยคือเป็นสวนจริงๆเลยเป็นเชิงอุตสาหกรรมอ่ะพูดง่ายๆ ตอนนี้สวนที่ปลูกแบบนั้นก็มีนะครับเยอะจำนวนเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าสวนที่ปลูกผสมผสานแบบนี้ก็มีเยอะไม่น้อยเช่นเดียวกันมีคนปลูกไหมครับพี่สุนครศรีธรรมราชมีคนปลูกเยอะหรือยังครับ
เยอะค่ะ เกือบทุก
ทุ่งสงมีไหม
มีค่ะ เกือบทุกอำเภอค่ะ
มีอำเภอไหนบ้างอาที่ปลูกชัดๆเลย
อำเภอทุ่งใหญ่
ทุ่งใหญ่
ที่ปลูกเยอะกว่าเพื่อน
เยอะกว่าเพื่อนเลย
ค่ะ แล้วทุ่งสงเจ้าใหญ่ๆไม่ค่อยมีจะมี 20ต้น60ต้นอะไรแบบนี้แต่
คือปลูกทด
ใช่
สอบช่วงแรกนะฮะ
หัวไทรเชียนใหญ่ก็คือจะเป็นแปลงทดสอบซะส่วนใหญ่อะค่ะ
อ๋อครับก็จะมี
แล้วก็ที่ฉวางวันนี้ที่มาเยี่ยมจะแปลง
ฉวางชะอวด
ใหญ่จะอวดแปลงใหญ่
ครับ
แล้วก็ ที่เมืองก็มีนะคะแปลงใหญ่แต่ว่าวันนี้เข้าเยี่ยมลูกค้าไม่ได้เพราะว่าลูกค้าติดโควิด
ครับลูกค้าติดนะ
ใช่ <laughs> ไม่ใช่เราติด
<laughs> ช่วงนี้นะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ก็ถามว่าลำบากไหมลำบากนะครับลำบากที่เราจะไปเยี่ยมนะครับไปเยี่ยมลูกค้าได้ทั่วทั้งประเทศไทยไปเยี่ยมเกษตรกรที่ปลูกเนี่ยที่จริงแล้วมีทุกจังหวัดแล้วมีเยอะมากนะครับมีเยอะจริงๆก็ปลูกไปแล้วทั้งประเทศไทยเนี่ยประมาณ4ล้านต้นอาจารย์
โอ้เยอะกัน
ประมาณ4ล้าน4ล้านนี่ถือว่าน้อยนะบอกเลยว่าไม้พยุงเนี่ยพยุงไทยที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ยพื้นที่ที่มีพยุงนะ130ล้านไร่ หมดแล้วครับอาจารย์ ที่เขาลักลอบตัดนะ มันจะไม่เหลือแล้วครับอาจารย์ต้นใหญ่ๆนี่ไม่มีแล้วนะไอ้ที่แบบประเภทคนโอบเนี่ยฝันไม่มี นะครับที่มันมีก็จะมีต้นเล็กๆประมาณอย่างนี้โตขึ้นมากว่านี้หน่อยนะครับแต่มันยังใช้ไม่ได้นะฮะก็ยังเหลืออยู่แต่ที่เหลือๆตอนนี้ในป่าคือไม่มีแล้วแหละอาจารย์เคยศึกษาในนั้นอาจารย์รู้ใช่ไหมครับว่ามันแพงแล้วที่ปลูกมาอาจารย์คิดว่ามันโตเร็วไหมครับ
มันก็โตเร็วครับ แต่มันเป็นไม่ใช่ไม่ทุกต้นครับ
ไม่ทุกต้นเนาะ
ครับไม่ทุกต้น
มันก็ต้องได้รับการดูแลนิดนึงนะครับมันก็จะเหมือนกับปลูกขนุนปลูก
ใช่
มะม่วงปลูกมะพร้าวนะครับมะพร้าวก็ไม่ได้โตทุกต้นนะท่านผู้ชม
ใช่
มันก็เหมือนกันแต่ว่าถ้าเรารู้วิธีการที่จะดูแลรักษานะครับที่จะทำยังไงให้มันเจริญเติบโตเร็วได้
ของผมเนี่ยผมปลูกก็แบบไม่ได้ดูแล
ครับผม
เต็มร้อยครับ
ครับผม
คือก็ปลูก
ก็ผสมผสาน
เพราะว่า ใช่ครับเพราะว่าเราก็มีมะพร้าวบ้างอะไรบ้างก็
ครับค่อยๆโตไป
นะครับก็ใส่ปุ๋ยมะพร้าวก็ใส่ปุ๋ยอันนี้ด้วยครับก็แบบนั้นแหละ
ฮะค่อยๆโตไป ครับ อาจารย์มีรายได้จากตรงไหนบ้างครับตอนนี้คือหลายๆช่องทางเลยเห็นขนุนมีตัดขนุนขาย
ยังตอนนี้ยังไม่ได้ขายครับเพราะว่ามันเริ่มเป็นโกโก้ก็พอเริ่มเป็นครับ
อ๋อในสวนนี้มีโกโก้ด้วย
ครับโกโก้
มันมารี่
โกโก้แล้วก็มีพวกหม่อนนะครับ
ครับมอนเบอรี่นี่ใช้ทำอะไรได้บ้างครับอาจารย์
ทำพวก ไอ้ น้ำปั่นนะครับ
น้ำปั่นพวกน้ำมอนเบอรี่ทำไวน์ได้ไหม
แล้วก็ทาน ได้ครับ
ไวน์พวกอะไร
ทานสด
น้ำผลไม้ใช่ไหมฮะ
กับทานผลไม้ก็ไวน์
เพราะว่าผมเห็นอาจารย์ปลูกเยอะนะไม่ธรรมดานะเนี่ย
แล้วก็ทานสดได้ครับ
ครับทานสดได้ด้วย เมื่อกี้ชิมมาแล้วนะครับแอบชิมมาแล้วข้างในสวนที่ปลูกร่องระหว่างพยุงนะฮะท่านใดสนใจปลูกได้แล้วสอบถามอาจารย์ได้นะท่านใดที่สนใจนะครับปลูกมอนเบอรี่ได้สวนได้ผลผลิตจริงๆนะครับตอนเมื่อกี้ดกมากเนาะ ดกจริงๆนะฮะ อาจารย์ครับเห็นปลูกกระท่อมนี่ไม่เท่าไหร่เนาะ
กระท่อมผมไม่ปลูกครับ
ครับว่าปลูกไปเดี๋ยวมีเพื่อนมาเอานะเยอะ
มี คนมาใช้บริการเยอะ
มีคนมาใช้บริการคือเขามายืมมาใช้ก่อน
ใช่ใช่ครับ ถ้าเราปลูกเราต้องอยู่ประจำ
อ๋อต้องดูแลรักษาต้องอยู่ประจำ
ก็ต้องอยู่ข้างในครับ
ครับว่ามันหายเนาะ
ใช่ครับ
เอาแล้วถ้ากระท่อมหายนี่ มะพร้าวมะเพร้าวหายไหม
มะพร้าวก็อันตรายเหมือนกันครับ
ครับก็ต้องมีคนอยู่ดูแลนะครับท่านผู้ชมครับอันนี้นะครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยมันคือไม้เศรษฐกิจนะฮะตัวใหม่ล่าสุดเลยแล้วก็บอกเลยว่ามันทำเงินก้อนโตให้กับเกษตรกรนะครับเขาเรียกว่าเงินบำนาญก้อนโตเลยนะท่านทำมาปลูกมา10 ปีที่อาจารย์ปลูกมาแล้วเนี่ยตอนนี้2 ปี 7 เดือน2 ปี 7 เดือนก็อาจารย์เหลือเวลาอีก7 ปีกว่ามันก็จะสามารถขุดขายได้นะครับแต่ละต้นนี่มูลค่าเพิ่มเนี่ยหลักหมื่นบาทเลยนะครับขั้นต่ำต้นละหมื่นบาทเลยนะขั้นต่ำนะแต่ว่าถ้าราคาจริงในท้องตลาดถ้าเราทำน้ำหนักได้เยอะนะครับยิ่งน้ำหนักได้เยอะยิ่งแพงเพราะก็ซื้อเป็นกิโลกรัมและอาจารย์ที่ผมบอกมาแล้วอาจารย์ ตอนนี้มีข่าวใหม่นะครับให้อาจารย์เลยผมก็เพิ่งรู้มาเมื่ออาทิตย์นี้แหละว่าที่ภาคใต้เนี่ยมันเข้าแก่นแล้วมันเข้าแก่นเร็วมากนะครับ2 ปี 10 เดือน2 ปี 11 เดือน3 ปีเข้าแก่นแล้วแต่ของอาจารย์2 ปี 7 เดือนยังเนาะ
ยังครับ
ยังไม่เข้าแก่นคืออายุยังไม่ถึงที่ผมเคยทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับไม้3 ปีนี่เข้าแก่นจริงอันนี้มันเป็นเรื่องจริงนะครับและตอนนี้เข้าแก่นทุกภูมิภาคของประเทศไทยเนี่ยภาคอีสานก็เข้าแก่นแล้ว ท่าเสม็ดนะครับที่ท่าเสม็ด
แปลงแต่อยู่
จังหวัดนครศรีธรรมราชเข้าแก่นแล้วนะครับท่านผู้ชม
ตรงข้ามอบตใช่ไหม
ใช่ค่ะ
กันมาแล้ว
เริ่มเข้าแก่นแล้ว
อันนั้นก็ปิดไปแล้ว
ก็อาจารย์ปลูกไปแล้วรวมกี่ต้นฮะ
ประมาณเกือบ800ครับ
รวมๆเลยนะ อาจารย์ครับ800เนี่ยพูดง่ายๆเอาแค่ราคาขั้นต่ำเนาะราคาขั้นต่ำต้นละ10,000 บาทเนี่ยก็ประมาณ8 ล้าน อันนี้เป็นเรื่องจริงนะอาจารย์แต่ว่าถ้าสมมุติว่าอาจารย์ปลูกได้ น้ำหนักแก่นมันเยอะกว่านั้นมันก็ได้เยอะกว่านั้นมันอยู่ที่น้ำหนักแก่นนะฮะน้ำหนักแก่นไม้เพราะฉะนั้นเราปลูกให้โตทำยังไงก็ได้ให้โตอาจารย์โตให้เยอะที่สุดเร็วที่สุด นะครับอันนี้เป็นเงินก้อนมหาศาลเหมือนกันนะ เงินเยอะเหมือนกันผมว่านะ800 ต้นของอาจารย์เนี่ยทำดีๆเนี่ย10 กว่าล้านบาทนี่มาแน่นอน นะครับตัวนี้อาจารย์มีอะไรฝากถึงท่านผู้ชมทางบ้านครับที่อาจารย์ปลูกมาเนี่ยมีปัญหาอุปสรรคยังไงบ้างครับไม้ฮวงหัวลี่
ปัญหามันก็ไม่ค่อยมีครับปัญหานี้มันปลูกง่ายครับปลูกง่ายแล้วก็ มันก็โตเร็ว ทนแรง
ครับทนแรง
ทนแรงครับ
ที่สำคัญทนแรงเมื่อกี้เราไปดูสวนนั้นมาไม่ค่อยตายเนาะ
ทนแรง ใช่ครับทนแรง แล้วก็ผมว่า เกษตรกร ลองมาปลูกดูบ้างครับว่า มันเป็นไม้อนาคตนะครับ
ครับ
ไม้อนาคต เราทำพืชอย่างอื่นมันก็เยอะนะครับ มียางมีปาล์ม มาลองปลูกไม้ ฮวงหัวลี่ไปสัก
ครับ
ไปบ้างครับ
ครับลองดูนะครับลองดูอันนี้หงมู่นะครับอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรนะฮะเราให้ความมั่นใจว่าไม่ว่าท่านจะปลูกอยู่ไกลขนาดไหนในประเทศไทยนะครับไกลขนาดไหนแล้วก็ตามไปดูนะฮะขออย่างเดียวว่า
ลองดูครับว่า
<laughs> ไม่มีปัญหาเรื่องโควิดไม่มีปัญหานู่นนี่นั่นเราไปแน่นอนนะครับตามแน่นอนตามทุกที่เลยแหละนะเพราะว่าเราอยากให้เกษตรกรเกิดความมั่นใจว่าบริษัทหงมู่เนี่ยไม่ได้ว่ามาหลอกขาย9,000แล้วปิดบริษัทนี้ไม่มีนะครับคำนี้ไม่มีเลยแน่นอน 100% นะครับ เพราะว่าที่เราตามเราทำทุกอย่างเนี่ยมันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันเกษตรกรนะครับผลประโยชน์ร่วมกันก็คือว่าถ้าเกษตรกรปลูกได้เยอะนะครับมีการส่งออกไปขายยังประเทศจีนแล้วก็นำเงินจากคนจีนเนี่ยกลับมาให้เกษตรกรไทยขายไม้เนี่ยพูดง่ายๆขายไม้ไปตลาดจีนแล้วนำเงินคนจีนกลับมาสู่ประเทศไทยนะครับมันเป็นประโยชน์กับทุกคนกับประเทศชาติด้วยนะฮะอันนี้ก็ถือว่าเราก็มีความภูมิใจนะครับที่อย่างน้อยเราก็ได้ทำทางเลือกใหม่ๆนะครับมาสู่เกษตรกรทำให้มันเกิดทางเลือกใหม่ๆเกษตรกรไม่จำเป็นที่ต้องปลูกตัวนั้นตัวนี้มาแล้วก็ไปปิดทำเนียบเดินขบวนปิดทำเนียบเพราะราคาตกต่ำท่านก็ปลูกของแพงเสริมเข้าไปนะฮะเสริมเข้าไปไม่จำเป็นจะต้องไปรอรัฐบาลมาช่วยอย่างเดียวเกษตรกรต้องช่วยตัวเองนะครับจากนี้ต่อไปเกษตรกรต้องหาพืชชนิดที่มันมีมูลค่าเพิ่มสูงมาปลูก แล้วก็ขายนะครับขายตลาดไหนใหญ่ที่สุดก็คือตลาดจีนถ้าท่านมีสินค้าทางการเกษตรอะไรก็แล้วแต่ที่ขายให้จีนและจีนซื้อเนี่ยยังไงก็มีคุณค่ายังไงก็รวยแน่นอน 100% สำหรับวันนี้ขอบคุณอาจารย์เศวตครับขอบคุณมากขอบคุณพี่ใหญ่ขอบคุณพี่สุนะครับที่กรุณาพาเรามาถ่ายทำรายการทุกที่ในประเทศไทยเลย
ครับครับ
แล้วจากนี้ต่อไปนะครับหงมู่ไทยแลนด์ยังอยู่เคียงคู่เคียงข้างเกษตรกรเข้าแก่นแล้ว5สวนนะครับในภาคใต้บอกเลยสวนของท่านก็จะต่อมา ถ้าตราบใดที่มันเข้าแก่นแล้วนะครับไม้ที่มีมูลค่าเพิ่มขนาดนี้เงินล้านมาแน่นอน 100% เข้าแก่นแล้วแก่นไม่มีทางเล็กลงแก่นมีแต่ใหญ่ๆขึ้นนะฮะแน่นอน 100% สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ